สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูน เจ้าหญิงนะครับ เจ้าหญิง เอาเป็นสโนไวท์แล้วกัน แต่เป็นสโนไวท์แบบ จีบินะครับ ก็คือทำหน้ากลมโกเอ้ยทำหน้า เป็นเหมือนตัว U นะครับ แล้วก็ ผมของสโนไวท์ จะเป็นผมที่ แสกออกข้าง ผ่าตรงกลาง แล้วก็มี เป็นโบ ติดที่ผมนะครับ แล้วก็ตา ทำตาเป็นเลข เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ เป็น ผมขึ้นไปด้านบน มีหูด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นคอลงมา เป็นลำตัวนะครับ แล้วก็เป็นกระโปรง กระโปรงจะให้ยาวๆหน่อย ให้แขนทำให้เป็นมือทำท่าดึงกระโปรงขึ้นนะครับ กระโปรงก็จะดึงขึ้น แขนเสื้อของสโนไวท์ก็จะเป็นป่องๆนะครับ แล้วก็จะมีปกเสื้อ มีหน้าอกนิดนึง เป็นกระโปรงลงมานะครับ แล้วก็มีผ้าคลุม ข้างหลัง เป็นสโนไวท์ในแบบจิบินะครับ คราวนี้เรามาตัดเส้นกันดีกว่า ตัดเส้นรอบนอกนะครับ ผ้าคลุม ชายกระโปรง ผ้าคลุม แล้วก็ ผิด ปากกาผิดอันนะครับ เอาปากกาที่เล็กลงนะครับ มาวาดตรงโบ แล้วก็เป็นที่คาดผมนะครับ เสร็จแล้วก็ เป็นผม คิ้ว หู ตรงคาง คางเลยเลอะไปเลยนะครับ ตอนดึง <coughs> ตอนลากปากกามาแล้วกระดาษมันย่นตาม เลยคางเลอะไปนิดนึง จมูกนะครับ ปาก มีแก้มแดงๆด้วย มีขนตาด้วยละกัน แล้วก็ตาดำนะครับ เสื้อของสโนไวท์จะมีลายเข้ามาด้วยนะครับ กระโปรง มีลายตรงกระโปรงตรงนี้ด้วยก็ดี อันนี้ก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้นะครับ เจ้าหญิงสโนไวท์ แบบ ง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าวาดก็แค่นี้ เสร็จแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ